เมื่อคุณไปเดินตลาดกับแฟนแล้วเจอแฟนเก่า ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าเราสองคนน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราไม่ได้เลิกกันแบบไม่ดีเนาะ แล้วอย่างคือแฟนคนปัจจุบันอะเราก็เข้าใจค่ะ ไหนๆผันตัวมาเป็นเชฟละ ก็ต้องลองเมนู signature กันซะหน่อย เมนู waffle chicken นะคะ โดยที่ว่ามันจะมีแป้งวอฟเฟิลเนี่ย ที่ราด maple syrup เนาะ มันก็จะมีรสชาติออกอมหวานๆนิดๆ แล้วก็จะมีไก่กรอบชิ้นใหญ่จุกๆ ที่ร้านเนี่ยใช้เฉพาะส่วนสะโพกเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ราดซอสอีกสองซอส แล้วก็จะมีหอมผัดเนย ให้แบบรสสัมผัสแบบหวานๆหอมๆ มี texture ให้เคี้ยวนะคะ แล้วก็โรยพริกนะคะ โอ้โห แบบราดมันแน่นจนต้องบอกว่าเธอพอก่อน ต่อด้วยชีสแผ่น burn เข้าไปอีก ยังนะ ยังไม่จบนะ ยังจะทอดไข่ต่ออีกจ้ะ ยังยังมีแฮมอีกสองแผ่น คือที่เขาให้เยอะอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พิศวาสอะไรฉันนะ คือเมนูเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนมาสั่งก็ได้แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ยังราดซอสโรยอะไรอีก อ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จ อ่ะ โอเค คิดว่าประกบแล้วคงเสร็จ อ่ะ ใส่ถ้วย ถ้วยเล็กไปไหม ถามว่าเปลี่ยนถ้วยไหม นางบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ เพราะถ้าเปลี่ยนของนางจะดูเล็กลง นางอยากใส่ถ้วยเล็ก ของนางจะได้ดูเต็มถ้วย แล้วรสชาติอะคืออร่อยมากนะทุกคน มันเป็นเมนูที่ลงตัวมากอะดูจากหน้าแฟนฉัน
อร่อยไหมครับ แบบให้มาซื้อด้วย อะไรนะโปรโมทให้หน่อยโปรโมทให้หน่อย อยู่ที่ตลาด ตลาดอะไร
ตลาดเขาชื่อ
เขาชื่อตลาด
เดอะวันแล้วมั้ง
เออ ตลาดเดอะวัน ตลาดเดอะวัน
เดอะวันรัชดา
เดอะวัน
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นคือตลาดรถไฟรัชดาเก่า
อืม
เปลี่ยนเป็นชื่อตลาดเดอะวัน modify ใหม่หน้าเดิมครับผม
มา มาลองกันได้นะ อันนี้เป็น signature ของร้านเลย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยมาก มันเป็นวาฟเฟิลแล้วก็เป็นไก่กรอบ มีไข่ มีชีส มีหอม มีแฮม แล้วก็มีหม่าล่า โอ้มันแซ่บๆอ่ะ
ความ ความแซ่บที่เข้ากับความหวานหวานแซ่บครับ
ใช่ใช่หวานแซ่บอ่ะ อร่อยว่ะ เออคิดได้ไงวะเนี่ย คิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงเนี่ย